รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง วันนี้นะคะต้นอ้อจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเที่ยวแบบหลากหลายอารมณ์มากๆ ทั้งห้องสมุด mini zoo พาไปดูสัตว์แปลกประหลาด พาไปกินอาหารอร่อยๆ ไปคาเฟ่ ไปดื่มกาแฟกินเบเกอรี่ ไปสัมผัสธรรมชาติ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ อยู่ในที่เดียวค่ะ และอยู่ในกรุงเทพด้วย ที่นี่เลย Room 11 Cafe พร้อมแล้วไปเลย ตอนนี้นะคะต้นอ้อพาคุณผู้ชมมาอยู่ด้านใน Room 11 Cafe แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะดูรอบๆสิคะ ต้นไม้ร่มรื่นมากๆเลยนะคะคือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นตอนกลางวันแต่ว่าไม่มีแสงแดดเลย เพราะว่าต้นไม้เนี่ยปกคลุมพื้นที่ตรงนี้ร่มรื่นสุดๆเลย และตรงนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะคะ อยู่ที่เคหะร่มเกล้าซอย 74 แต่ว่าจะมีร้านบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้อยู่กลางกรุงขนาดนี้ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเจอเจ้าของร้านเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้ด้านข้างต้นอ้อค่ะ คือพี่จิ๊บค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 พี่จิ๊บนะคะเป็นหุ้นส่วนของที่ Room 11 Cafe ค่ะ พี่จิ๊บค่ะต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยบรรยากาศดีมากๆ และตอนที่ต้นอ้อขับมานะคะ คือเราก็จะเห็นบ้านเห็นโรงงานเห็นตึกค่อนข้างเยอะมาก จนมาสะดุดตาตรงนี้เพราะว่าต้นไม้ต้นใหญ่แล้วก็ร่มรื่นมากๆด้วยนะคะคือกว่าจะมาเป็นแบบนี้ได้เนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างคะพี่จิ๊บ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ย Room 11 Cafe ของเราเนี่ยเกิดมาจากคำว่า 11 11 เนี่ยแหละค่ะ ก็ทำ Interior Design มาก่อนนะคะ เริ่มจากแบบเป็นตึกออฟฟิศแค่1ตึก ตึกเดียว ตึกแรกด้านโน้นใช้ชื่อว่า
ค่ะ
Eleven Complete นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีลูกค้ามาคุยงาน
ค่ะ
กันหลากหลาย แล้วก็บ่อย แล้วก็ลูกน้องของเราเองเนี่ยในบริษัทเนี่ย คือเวลานั่งทำงานในออฟฟิศนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะแบบต้องใช้หัวในการ
ค่ะ
create เนาะ เขียนแบบอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็อยากให้ลูกน้องมีที่ที่แบบสามารถที่จะมาผ่อนคลาย งานมันจะได้แล่น พอเรามีสถานที่พร้อมแล้ว เอ๊ะ มันต้องมีเครื่องดื่มเนาะ ทำไปทำมาเราก็เริ่มจากตู้คอนเทนเนอร์มาวางตู้เดียว
ตัวเดียว
ขยาย space ตรงนี้
อืม
แต่กลับกลายเป็นที่ตอบรับของ
คนรอบข้าง
ลูกค้า แถวนี้ที่
อ่า
walk in เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างไม่ขาดสาย
อ่า
เราก็เลยคิดว่าอย่างนั้นเราขยับขยาย
อ่า
แล้วก็เริ่มทำจริงจังขึ้นมาเป็นRoom 11 Cafe ที่เห็นทุกวันนี้นะคะ
ให้พี่จิ๊บพาเราไปดูในแต่ละโซนว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจขนาดไหนไปเลยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ยินดีเลยค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
โอ้โห สวัสดีค่ะ พนักงานที่นี่นี่คัดหน้าตาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้มือหนึ่งของเราค่ะยืนหนึ่งใน
<laughs> โอ้โห
slow bar ตรงนี้
มือหนึ่งในการชงกาแฟเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มุมนี้น่ารักมาก อันนี้น่าจะเป็นมุมโปรดของน้องๆหลายๆคนเลยไหมคะพี่จี๊บ
ใช่ค่ะ เล่นจนดูสภาพพี่หมีสิคะ
มุมนี้เนาะ โดน เนาะเป็นทราบพี่หมีก็คือน้องๆเนี่ยต้องมาถ่ายรูปเยอะมากมุมนี้นี่เป็นมุมแบบถ่ายรูปได้เลย
<laughs> ใช่ค่ะ ถ่ายรูปสวย แสงลงพอดี
แล้วเก้าอี้สีเขียวตัดกับสีเหลืองมาก
สีเขียวตัดกับสีเหลือง ใช่ค่ะ
โซนนี้เป็นโซน Room 11 Cafe
ค่ะ
คาเฟ่ที่นี่มี
เป็น bar station ของเราก็คือจะมีเนี่ยค่ะ เครื่องชงกาแฟนะคะ แล้วก็เมล็ดกาแฟเนี่ยเรามีแยกเลยนะคะ อันนี้คือคั่วเข้มคั่วกลาง อันนี้ก็คือจะเป็นพิเศษคัดพิเศษ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะได้แบบไหน
โอ้อันนี้ของเอธิโอเปีย
ใช
ดัง่มากด้วย
ใช่ใช่
คัดสรรมาอย่างดีเลยนะคะ
มัน คือที่นี่คือจะเน้นในเรื่องของกาแฟรสชาติต้องมาก่อน เนี่ยค่ะ
มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะด้วยนะคะอ๋อมีเครื่องดื่มหลากหลาย อันนี้จะมีเป็นพวกโซดาเพิ่มความสดชื่นต่างๆมี
โซดา ใช่ ใช่ น้ำผึ้งโซดามะนาวโซดาหรือจะเป็นตัว blue โซดาสมูทตี้แล้วก็จะมีแบบ
สมูทตี้
mixed berry แล้วถ้าเป็นฤดูกาลเนี่ยค่ะเราก็จะมีพวกมันเบอร์รี่ซึ่งที่สวนก็จะมีก็จะเก็บมาเอง
ส่วนของเราเองด้วย
ใช่ค่ะ
และต้นอ้อเห็นมีเมนูอาหารด้วยที่นี่
ค่ะใช่ค่ะ
เรามีโซนอาหารแยกจากตรงนี้ไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะด้านหลังก็คือจะเป็นห้องอาหารเลยสามารถจัดเลี้ยงได้นะคะก็ต้องระบุจองมานิดนึง
จะเลี้ยงได้ด้วยเหรอคะ
ได้ค่ะได้
แสดงว่าต้องไม่ใช่พื้นที่เล็กๆนะ
แล้วก็เพิ่งขยายไปไม่นานมากนี่เองก็คือตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าที่พาลูกๆหลานๆมาดูสัตว์เล็กๆของเรานะคะก็คือจะได้มีที่พื้นที่นั่งผ่อนคลายนั่งเฉยๆไม่ได้ทานข้าวหรือว่า
ดูลูกเล่นกับสัตว์ด้วย
ดูลูกเล่นไปด้วยได้ใช่ค่ะตอบโจทย์เชิญเลยค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นโซนสำหรับนั่งรับประทานอาหาร
ห้องอาหาร ใช่ค่ะ
โอ้โหคือโซนนี้เหมือน mini zoo เลยนะคะ
ค่ะ
ด้านในนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะแล้วก็ หลังคาคือสูงโปร่งสบายเห็นธรรมชาติแล้วด้านหลังนี้ยังมีเป็นภาพวาดเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ สีน้ำมันใช่ค่ะ
ภาพวาดเลย
ภาพวาดเลยค่ะ
โอ้โหคือให้ลิงก์กับ mini zoo ข้างนอกบรรยากาศธรรมชาติมากนะคะคือ
ใช่ใช่ค่ะ จะกลมกลืนคือลูกค้านั่งตรงเนี้ยสามารถมองเห็นข้างนอกเนี่ยก็คือรู้สึกผ่อนคลายก็สามารถ
มารับประทานตรงนี้ได
มาตรงนี้ได้เลยค่ะเป็นอาหารเย็นเป็นข้าวเย็นอย่างเงี้ยทานได้เลยตรงนี้ค่ะ
้ หรือว่าจะมาจัดเลี้ยงก็ได้เหมือนกันตรงนี้รับได้ประมาณกี่คนนะคะถ้าจัดเลี้ยง
ได้ ประมาณจริงๆถ้าให้แบบสบายๆก็คือ20-25ท่านนะคะ ก็ได้
ก็คือรับประทานอาหารก็ได้เครื่องดื่มต่างๆก็มีกาแฟก็มีเบเกอรี่ก็มี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครบเลยนะคะแต่ยังไม่พอคุณผู้ชม
ค่ะ
<laughs> คือที่นี่เนี่ยมีเป็น working space ด้วย
ค่ะใช่
แล้วก็มี mini library ด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่จิ๊บพาต้นอ้อและคุณผู้ชมไปดูดีกว่า
ยินดีเลยค่ะค่ะ
ตัวนี้เขาจะ เห็นไหมหน้ามันจะเหมือนมังกร
อ๋อ
มันไม่น่ากลัวนะลองจับได้เลยลองดู
น่ารักหนูลูบได้ไหมคะ ขอลูบหน่อยนะโอ้ยน่ารักจังเลย
เห็นไหม หน้าก็จะมีหนาม
The destination. The destination.
ขึ้นมาที่ชั้น2 แล้วบริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นที่นั่งพักผ่อนสำหรับลูกค้าได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับคนที่แบบอยากได้แบบเป็นที่ส่วนตัว private zone ก็
อืม
จะขึ้นมาหลบมุมอยู่บนนี้ได้เพราะว่าจะร่มรื่นมากอันนี้เราปลูกต้นไม้เอาไว้นะคะเพื่อที่จะแบบให้เขาแผ่กิ่งก้านสาขาเป็นร่มเงาได้เลย
อา อืม จิบกาแฟไปด้วย
ใช่ค่ะทำงานไปด้วยคิดงานไปด้วยดีมาก
ไปด้วยอ๋อมันจะผ่อนคลายมากเลยเพราะเราก็เห็นสีเขียวเต็มพื้นที่บริเวณนี้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยลูกค้าสามารถมานั่งได้ชิลๆสบายๆแล้วก็เราเห็นด้านหลังนี่เขา
ใช่ถูกต้อง ค่ะ อ่า
กำลังเหมือนประชุมกันอยู่นี่คืออะไรนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ห้องนี้ก็คือจะเป็นห้อง working space นะคะก็คือเป็นห้องประชุมสำหรับลูกค้าที่อยากจะเข้ามาแบบจองห้องประชุมงานหรือว่าคุยงานนะคะสามารถ walk in เข้ามาจองกับเราได้เลยนะคะค่ะซึ่งเราก็จะมีcoffee
จองตรงนี้ได้ อ๋อนี่
break จัดให้
อ๋อมี Coffee Break อันนี้คืออยู่ในแพ็กเกจของห้องอยู่แล้วด้วยสะดวกสบายมากอะแล้วก็ต้นอ้อเห็นฝั่งนู้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเหมือนมีหนังสือเต็มไปหมดเลยนี่เป็นห้องสมุดเปล่าคะ
เป็นตู้หนังสือย่อมๆเหมือนรถไฟ <chuckles> เหมือนแบบว่าแบบเป็นตู้คอนเทนเนอร์เปิดเข้าไปก็คือจะเป็นแบบ
อา
space ที่ให้แบบว่าเด็กๆมาอ่านหนังสือหรือว่าผู้ปกครองมานั่งรอลูกเลิกเรียนพิเศษอะไรเงี้ยก็ได้ตรงนี้คือตอบโจทย์นักเรียนมากบางทีเอามานั่งทำการบ้าน
อา อา โอ้โฮมันช่างเย็นสบายเหลือเกินอันนี้คือเป็นโซนของ mini library <laughs>
ใช่ถูกต้องค่ะเรียกอย่างนั้นก็ได้ก็คือจะเป็นโซนหนังสือนะคะขึ้นมาใช้บริการได้อันนี้ฟรีนะคะเป็น space ที่ฟรีไม่ได้แบบ เสียค่าบริการเพิ่มอะไรแต่อย่างใด
ใช่จ้ะ อ๋อ
ก็คือมาซื้อกาแฟเราแล้วก็มาสามารถเลือกใช้โซนนี้ในการนั่งคุยนั่งทำงานได้ด้วย
เออแบบมันก็แบบสบายแล้วก็เป็นห้องแอร์ด้วยแล้วก็ด้าน
ใช่ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็จะมีปลั๊กนะคะให้เสียบชาร์จแบตสำหรับใครที่จะมาใช้โน้ตบุ๊กหรืออะไรทำงานก็ได้
ใช่ ไม่ มีปลั๊กให้ด้วย
ใช่ค่ะฟรี Wi-Fi
คือถ้าสมมุติว่า ใช่และสิ่งที่เป็นไฮไลต์ของที่นี่เลยมาเป็นครอบครัวหรือว่าจะเป็นวัยรุ่นกลุ่มเพื่อนเด็กทุกคนจะชอบโซนนี้มากก็คือ mini zoo
ถูกต้องค่ะ
อา
ซึ่งเราเพิ่งขยายข้างหลังนะคะเป็นโซนสวนสัตว์เล็กๆนะคะมีสัตว์เล็กๆน่ารักน่ารักเพียบเลยก็คือเพื่อตอบโจทย์ว่ากลุ่มลูกค้าบางทีแบบผู้ปกครองสามารถมานั่งทานข้าวทานอาหาร
อืมแล้วเด็กๆก็เล่น
เล่นแล้วก็มันปลอดภัยเป็น safe zone ด้วยซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็น
อืม
space ที่แบบ no smoking อยู่แล้วเนาะปลอดบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อะงั้นเดี๋ยว
ค่ะ
เราลงไปดูดีกว่านะคะว่าหน้าตาของ mini zoo ที่นี่เนี่ยมีสัตว์อะไรบ้าง
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ธรรมชาติตลอดทาง
ทะแด
โอ้โห
ทวิภพไหมคะ
เรามาอีกโลกหนึ่งแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังเป็นโลกธรรมชาติอยู่แต่ก็เริ่มมองเห็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ด้านนี้เป็นนกค่ะ
ค่ะ
โอ้โห โอ้โหทวิภพจริงๆ นี่ประตูตรงนี้ได้มาอย่างไรนะคะ
ประตู ก็ด้วยความที่เราเป็น interior ใช่ไหมคะเวลาเราไปซื้อของเราเลือกของเองหมดทุกชิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปเห็นอะไรสวยงามมาเราก็จับมาใส่เนี่ยงานฉลุนะคะอันนี้หายาก
สวยงามมากเลยนะคะ
ค่ะ
ด้านนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้เป็นกรงไก่ฟ้าค่ะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หลากสี
ไก่ฟ้า
ใช
สวย่มากเลย
สีสวยไหมคะ
สวยมาก
ค่ะ
นี่ไก่ฟ้า
อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะคะ
โอ
ซึ่งอ้อกไข่ให้เราแล้ว
เฮ้ย
แล้วก็ฟักเป็นตัวแล้วด้วย
เขา เหรอคะ
อันนี้สร้างผลงานสร้างรายได้ให้เราแล้วด้วย
เฮ้ย ดีจังเลยค่ะ
ค่ะ
ด้านนี้โอ้โห
อันนี้ตระกูลหนูค่ะพวกหนูแกสบี้หนู
เนี่ย นี่ อันนี้เป็นพลเมืองแล้วนะคะ
ตะเภา
คือแบบ
ใช่
เยอะมาก
เราก็คือจะมีอาหารให้น้องๆมาเนี่ยค่ะ
หนู โอ้โห
ป้อนได้นะคะ5 บาทเองไม่ได้แบบ
ไอเขากิน ก็เป็น กิจกรรมให้น้อ่งๆได้เล่นป้อนอาหาร
ใช ใช่ค่ะใช่ค่ะ ซึ่งสังเกตดูเราจะเปลี่ยนทรายเปลี่ยนอะไรอย่างนี้บ่อยนะคะเห็นไหมคะ
โอ้ใช่
จะสะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่น
โอ้โห
สมาชิกใหม่ของเรา
เพิ่งได้มาเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เป็นโซนไก
ใช่่
สีดำสีน้ำตาล
เป็นมาโครซิลกี้ค่ะ
ไก่นี่ขนฟูมากเลยนะคะอันนี้เป็นไก่แปลกใหม่คือเด็กๆเห็น่
ค่ะ ใช
น่าจะชอบ
บางวันเราก็คือจะเปิดให้เขาเดินเล่นคือ
เดินเล่นได้
เดินเล่นได้แล้วเขาก็จะกลับเข้าคอกของเขาได้เองใช่ค่ะ
ได้เอง โอ้ว้าว โอ้โหโซนนี้กิ้งก่า
ค่ะอีกัวน่าค่ะ ก็คือจะมี2สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ
ว้าว สีน้ำตาลอยู่ด้านใน
ค่ะ
สีน้ำตาลด้านในนี่ตัวใหญ่มาก
ใช่ ถ้าดูเผินๆตอนแรกนึกว่าขอนไม้ธรรมดาถ้าไม่ได้สังเกตจะไม่เห็นอันนี้เขาแอบอยู่
ใช่ เหมือนเขาเปลี่ยนสีป่ะคะ
ค่ะเปลี่ยนสีพวกนี้เปลี่ยนสี
ดูสิคะ
เพื่อพรางตัว
ตัวใหญ่มาก
ค่ะ
นี่เราก็เลี้ยงแบบธรรมชาติให้เขาแบบ
ใช่ค่ะใช่
อยู่เหมือนเป็นธรรมชาติของเขาจริงๆอะนะคะน่ารักมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ สีสวยตัวเนี้ยเด็กก็จะชอบมาก
พวก อ๋ออันนี้เป็นโซนของเต่าน้อยตัวเล็กมาก
ค่ะ เป็นซูคาต้าค่ะเป็นสายพันธุ์เขา
นี่ สวยมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเขากินดอกอัญชัน
<laughs> กินได้หมดค่ะอัญชันผักบุ้งแครอทแต่ว่าแค่นี้ยังไม่พอนะคะอันนี้ก็คือ
<laughs> ว้าว
เรายังจะมีอีกโซนหนึ่งซึ่งแบ่ง
อ้าว
เอาไว้เป็นแบบ exotic
ก็คือเป็นสัตว์ที่หายาก
เป็นที่ไม่ค่อยได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นแบบสัตว์ที่แบบ
สัตว์แบบแปลกๆ
น่า excite นิดนึงอะไรอย่างงี้ต้องไปดูเอาไหวไหมคะต้องถามก่อนว่า
ก็เลยต้องแยกไว้
<laughs> อันนี้
ถ้าไม่ได้แปลกมากก็อาจจะไหว
นะคะพร้อมนะคะ
อ่ะ พร้อมค่ะงั้นไปดูดีกว่า
โอเคค่ะ ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือ Exotic Zone
ใช่ค่ะ
เป็นสัตว์แปลกประหลาดหรืออาจจะเป็นสัตว์ที่เราจะต้องแบบเหมือนแยกโซนเขามาเป็นแบบมีงูหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ เป็นพวกตระกูล corn python นะคะก็คือจะมีหลายสายสีเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเขานอน
อ๋อ เฮ้ย
กันแบบว่ากลางวันเขาก็จะนอนกันอยู่อย่างนี้ขดอันนี้น้องก็อยู่เป็นมานานแล้วนะคะบางตัวก็จะแบบคุ้นชินเด็กๆก็สามารถเอามานับมาเล่นได้
อืม มาเล่นถ่ายรูปได
ใช่ค่ะเขาทานอิ่มเขาไม่ดุร้ายใช่ไม่เกลี้ยกล่อม
้ เขาก็จะนอน เพราะว่าเราก็ให้อาหารเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่น้องอ้ออยากจะลองสัมผัสดูไหมคะ ได้นะคะได้ได้
ตัวไหนที่สัมผัสได้นะคะ
เอาเป็น
ทุกตัว
จะเป็นน้องนี่ไหมคะ
ทุกตัวสัมผัสได้หมดเลยเหรอคะ
ทุกตัว
อันนี้เดี๋ยวขอแนะนำพี่ตู่นิดนึงนะคะ
ค่ะพี่ตู่แล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ครับสวัสดีครับ
พี่ตู่ เป็นคนที่
ดูแลสัตว์
ดูแล
ครับ
เป็นเจ้าของที่ดีค่ะ
เป็นเจ้าของพี่ตู่เป็นเจ้าของนะคะแล้วก็อันนี้สัตว์ของพี่ตู่ทั้งหมดเลย
ครับใช่ครับใช่
แสดงว่าเป็นคนที่ชื่นชอบสัตว์แปลกๆแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
จับได้หมดจับได้หมดตัวนี้ก็ gecko leopard ตุ๊กแกเสือดาวจับได้
อันนี้เราเห็นเฉพาะหางเขาจับได้ด้วยเหรอคะ
กล้าไหม จับได้เดี๋ยวพี่จับให้ดูเอาไว้
ตุ๊กแกเสือดาว
ถูก
โอ้
เขาจะชอบอยู่ในถ้ำ
โอ้ my god พี่ตู่จับไปเลยนะคะพี่ตู่จับเลย
ไม่ต้องให้ดูหน้าเขาเห็นไหม
ดิฉันก็ไม่ชอบ
อุ้ย
หน้าเขาจะยิ้ม
หน้าเขาน่ารักนะ
หน้าเขาจะยิ้ม
อันนี้คือลูกพี่ตู่เล่นด้วยไหมคะอันนี้
เล่นครับเล่นจับได้ทุกตัว
เขาไม่กัดเราใช่ไหมคะ
ไม่กัดสัตว์ที่เลี้ยงไว้ไม่มีกัดตัวนี้พี่อยากให้ดูตัวนี้
ไหนกันไหนคะตัวนี้อะไร
bearded dragon ตัวนี้เขาจะ เห็นไหมหน้ามันจะเหมือนมังกร
อ๋อ
มันไม่น่ากลัวนะลองจับได้เลยลองดู
เดี๋ยวนะหนูรูปได้ไหมคะ ขอรูปหน่อยนะโอ้ยน่ารักจังเลย
เห็นไหม หน้าก็จะมีหนามอ่ะลองดู
อืม อืม
อ่ะ
หนูเดินมา
นี่ก็เก่งนะนี่ไม่กลัวเลยนะเนี่ย
อ๋อจับได้อยู่ค่ะ โอ้ยดูสิคะอยู่นิ่งเลย
ตัวนี้นี่คือเป็นงูบอลไพทอน ตัวนี้เนี่ยเป็น
จับได้เหรอคะ
จับได้ครับเป็นขวัญใจของเด็กๆเลย
นี่เขากำลังนอนอยู่นะคะเขา ได้เหรอคะ
คือ งูบอลนี่คือแทบจะไม่ฉกเลย ที่ชื่อบอลไพทอนสังเกตไหมเขาจะขดเป็นเหมือนลูกฟุตบอลลองเป็นสร้อยคอไหมเอาไหม
ห่อตัวอย่างเงี้ยเหรอคะ เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะพี่ตู่หรือว่าหนูจับเฉยๆอย่างนี้ได้
อ่ะได้อ่ะลองดู
ก็คือจับถ่ายรูปแบบนี้ได้
ได้เด็กๆก็จะมา เอามาคล้องคอถ่ายรูป
แต่ คือตัวเขานุ่มอะเด็กๆมาคล้องคอเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่เด็กเด็กเดี๋ยวนี้ไม่กลัวนะ
อ๋อไม่ค่อยกลัวเด็กแบบคือเหมือน
พ่อแม่จะกลัวกว่า
แต่อันนี้คือต้องให้พี่ตู่อยู่ด้วยนะคะเราจะไปคว้ามาหยิบมาคล้องคอเองแบบนี้ไม่ได้นะคะต้องแบบให้พี่ตู่อยู่ด้วย
เออ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะคือต้นอ้อเห็นแบบอันนี้เป็นส้มๆนึกว่าเป็น
นึกว่า
ขนมหวาน
ไม่ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นแซลมอนซอสแมนดารินนะคะ
อันนี้คืออะไรคะ โอ้โห
ค่ะ รสชาติแบบถูกใจเด็กๆด้วยผู้ใหญ่ด้วย
โอ้
The destination. The destination.
โอ้โห เมนูอาหารเต็มโต๊ะเลยนะคะ พี่จี๊บคะ ที่นี่เมนูอาหารสไตล์ไหนบ้างคะ
ของเราเนี่ย Room 11 Cafe จะเป็นอาหารสไตล์ฟิวชั่นนะคะก็คือจะมีหลากหลายเมนูเลยนะคะก็เราจะตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เลือกนะคะอย่างแบบจุใจเลยอย่างที่เห็นข้างหน้านี้
อืม ก็คือมาที่นี่อยากจะสั่งอะไรก็จัดเต็มได้เลยนะคะ
ครบ ใช่ค่ะ
บนโต๊ะตอนนี้โอ้โหน่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวให้พี่จิ๊บแนะนำว่าแต่ละเมนูมีความพิเศษอย่างไรบ้างเอาด้านหน้าของเราก่อนเลยค่ะ
อืม ด้านหน้านะคะอันนี้จะเป็น สไตล์อิตาเลียนนิดนึงนะคะก็คือจะเป็นอาหาร
ค่ะ
สำหรับคุณหนูที่ชื่นชอบมากเลย
โอ้โห
สปาเกตตี้ซอสไข่กุ้งอันนี้ก็คือจะออกดีมากขายดีมาก
ค่ะ ขายดีมากสำหรับเด็กๆด้วย
อร่อยมากเป็น signature ของเราเหมือนกันค่ะ
ถัดมาค่ะพี่จิ๊บคะ
ตัวนี้นะคะเป็นเมนูน้องใหม่สำหรับเดือนนี้นะคะก็เป็นตัวโรตีแกงเขียวหวานไก่
อา
ซึ่งจุดเด่นก็คือโรตีเนี่ยแผ่นโรตีเนี่ยเราจะไป
ค่ะ
grill ไฟอ่อนๆแล้วมันจะหอมมากเวลาทานคู่กับเครื่องแกงอันนี้ก็คือเป็นเครื่องแกงสูตรพิเศษของทางร้านเหมือนกันนะคะส่วนไก่ที่ใช้เนี่ยก็คือจะเป็นสะโพกไก่อยากให้ลองซึ่งพอออกมาไม่ทันถึงเดือนเนี่ยลูกค้าแบบตอบรับดีมากอร่อยเด็ดจริงๆ
อืม ค่ะ สั่งเยอะมาก อื้อฮือพูดเสียหิวเลยนะคะถัดมาค่ะอันนี้
ตัวนี้เป็นปลานิลคั่วพริกเกลือนะคะพิเศษตรงที่ว่าปลานิลเราเนี่ยจะคัดสรรมาจากฟาร์มจริงๆแล้วเป็นฟาร์มปิดแล้วก็คือเลี้ยงอย่างสะอาดมากไม่มีกลิ่นดินเลยแล้วอร่อยมาก
อื ม สะอาด ถัดมาที่ของหวานบ้างของหวานก็หน้าตาน่ารับประทานสวยงามมากอ๋อยังมี
จานนู้น ใช่
อุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะคือต้นอ้อเห็นแบบอันนี้เป็นส้มๆนึกว่าเป็น
<laughs> นึกว่า
ขนมหวาน
ไม่ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นแซลมอนซอสแมนดารินนะคะ
อันนี้คืออะไรคะ โอ้โฮ
ค่ะ ทางร้านก็คือจะมี2ซอสให้เลือกนะคะก็คือจะเป็นซอสทาท่าซอสกับซอสแมนดารินนะคะอันนี้ก็คือจะทานง่ายก็คือจะรสชาติแบบถูกใจเด็กๆด้วยผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ โอ้ หน้าตาน่ารับประทานมากอะถัดมาค่ะเป็นขนมหวานบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะตัวอันที่อยู่หน้าของน้องต้นอ้อเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นเซต orange นะคะก็คือจะมีทั้งเค้กส้มนะคะมีมาการองนะคะเวลาเราทานแล้วก็จะมีไอศครีมนะคะแล้วก็ซอสส้มอีกทีหนึ่งก็คือราดไปราดคู่กันทานคู่กันอร่อยมาก
อืม ค่ะ ไอศกรีมอา เครื่องดื่มของที่นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะพี่จิ๊บมีอะไรบ้างคะ
ตัวนี้นะคะเป็นคาราเมลมัคคิอาโต้นะคะก็คือจะเป็น มี3 layer นะคะเวลาทานกันก็คือผสมลงไปแล้วมันจะแบบนัวมีความรู้สึกว่าให้สัมผัสของคาราเมลหอมๆนะคะจะอร่อยส่วนมาตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นอเมริกาโน่
อืม อา
orange นะคะก็คือจริงๆเราทานคู่กับเซต
นี่เค้กส้ม
ส้มนี้ได้เค้กส้มนี้ได้เลยก็คือจะเป็นเซตที่ลูกค้าชอบนะคะ
สายกาแฟคอกาแฟอยากได้ความสดชื่นความเปรี้ยว
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ก็สั่งอันนี้ได้ยังมีเครื่องดื่มอื่นๆด้วย
ลงตัวค่ะ ใช่ค่ะจริงๆแล้วทางร้านก็คือจะมีแบบ soft drink อะไรอย่างเงี้ยให้ลูกค้าที่แบบเป็นสาวๆนะคะสายคาเฟที่แบบอยาก ถ่ายรูปลง story สวยๆเก๋ๆแล้วก็จะมีเครื่องดื่มม็อกเทลนะคะสีสันสดใสสวยงามมีอะไรให้
Hang out hang out อา ได้ดื่มแล้วก็ถ่ายรูปสี่สัน
มี ใช สวยๆเนื่องจากแบบทางร้านเรามีมุมเยอะมากที่จะให้ลูกค้าแบบมาเช็คอินนะคะ
มุมถ่ายรูป แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยคืออะไรคะ
ใช่ค่ะก็คือม็อกเทลนะคะที่เราจัดมาเนี่ยก็คือเป็น Special Mocktail นะคะหนึ่งฟรีหนึ่งจะจับคู่กันมาก็ได้จะมาหลายๆคนก็ได้นะคะมาแชร์กันจอยกันก็จะคุ้มสุดๆไปเลยค่ะ
อ๋อ1แถม1 คุ้มมาก
ใช่หนึ่งแถมหนึ่ง
ตอนนี้ต้นอ้อหิวแล้วค่ะพี่จิ๊บ พอเห็นอาหารแล้วแบบโอ้โหกลิ่นก็โชยมาหน้าตาอาหารก็เย้ายวน <laughs> ต้องรับประทานแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอลุยเลยนะคะ
เชิญเลยนะคะค่ะ
พร้อมลุยแล้วนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยหิวมากตอนนี้เนี่ยน้ำย่อยพร้อมที่จะย่อยอาหารแล้วค่ะ เริ่มจากส้มตำทอดกรอบนะคะแยกน้ำยำมาเรียบร้อย ส้มตำกรอบน้ำยำเขาแซ่บมากเลยนะคะเมนูนี้เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยได้เลยสามารถแบบรับประทานก่อนอาหารหลักของเราได้เลยนะคะอร่อยค่ะถัดมาอันนี้พี่จิ๊บบอกว่า เป็นเมนูยอดนิยมเด็กชอบกินสปาเกตตี้ไข่กุ้งโรยพาร์เมซานชีสค่ะ ครีมซอสของเขาจะไม่ได้หนักเกินไป light ๆรับประทานง่ายเด็กๆทั้งหลายมาแล้วต้องสั่งของคาวยังไม่หมดนะคะมาจานนี้ตอนแรกต้นอ้อนึกว่าเป็นของหวานแต่ไม่ใช่แซลมอนกับซอสส้มแมนดารินนะคะนี่เลยหน้าตาน่ารับประทานมากเมนูนี้ต้นอ้อเชื่อว่าเด็กๆน่าจะชอบเลยนะคะหรือว่า สายคลีนเป็นปลาด้วย หอมกลิ่นส้มเลยอ่ะ อุ๊ยเมนูนี้อร่อยมากเลยเพราะว่า คือแซลมอนเนี่ย พอกินกับซอสส้มส้มเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานแบบธรรมชาติแล้วมีแซลมอนโอ้โหเมนูนี้ ดีมากมาถึงเมนูของหวานคือของหวานจานนี้เนี่ยต้นอ้อจ้องตั้งแต่ตอนที่พี่จิ๊บบอกแล้วนะคะเพราะว่าผลไม้เยอะมากแล้วก็วาฟเฟิลเป็นของโปรดของต้นอ้อเลย วาฟเฟิลกรอบหอมอร่อยวิปครีมแบบนุ่มเบาวิปครีมเขาแบบเบาๆแล้วก็ผลไม้เยอะมากหุยเลิศมากเดี๋ยวเรามาจัดเครื่องดื่ม อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มที่ต้นอ้อชอบเหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นอเมริกาโน่ orange อเมริกาโน่ ก็จะได้ความแบบเปรี้ยวสดชื่นของส้ม แล้วก็ตัว อเมริกาโน่กาแฟคอกาแฟชอบอยู่แล้ว กาแฟที่นี่ดีมาก โอ้โห ที่นี่ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะ Room 11 Cafe ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่น่าสนใจมาก แล้วก็สามารถมาเป็นทั้งวัยทำงาน หรือว่ามาเป็นครอบครัว Family ได้เลย มาคาเฟ่ มาดื่มกาแฟ มารับประทานเบเกอรี่ จะมาดูสัตว์ โอ้โห พูดไม่หมดจริง
ครบค่ะ
<laughs> ต้องบอกว่าที่นี่ครบจบจริงๆนะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาที่ Room 11 Cafe วันเวลาเปิดปิดบริการเป็นอย่างไรบ้างคะพี่จิ๊บ
ค่ะเราเปิดตั้งแต่8โมงเช้านะคะจนถึง6โมงเย็นทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
พี่จิ๊บคะแล้วถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาจัดเลี้ยงหรือว่ามาใช้บริการ
ค่ะ
Working Space
ค่ะ
สามารถจองผ่านช่องทางไหนได้บ้างคะ
ก็ตอนนี้สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ร้านได้เลยนะคะหรือไม่ก็ในช่องทางในเพจนะคะเรามีเพจ
ค่ะ
Room 11 Cafe นะคะในช่องทาง Facebook TikTok แค่พิมพ์ว่า Room 11 Cafe ก็ขึ้นแล้วค่ะ
Room 11 Cafe เป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมมาที่ Room 11 Cafe แล้วบอกว่ามาจากรายการ The Destination พี่จิ๊บจะลดราคาให้เครื่องดื่มนะคะ 10% โอ้โห
ค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่จิ๊บมากๆเลยนะคะ พาต้นอ้อทัวร์ทั้งร้านวันนี้อยู่ทั้งวันเลยแล้วก็ยังจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณผู้ชมอีกด้วย
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
Room 11 Cafe นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่เอาใจทั้งคนทำงาน หรือว่าครอบครัว คนรัก หรือว่าเพื่อนกันมาเที่ยวสังสรรค์ที่นี่ได้แบบเต็มที่เลย แล้วก็เป็นคาเฟ่ที่ครบมากๆ เพราะว่ามีทั้งเครื่องดื่ม อาหารเช้า อาหารกลางวันอาหารเย็น เบเกอรี่ มีมินิสวนสัตว์ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้สัมผัสกับสัตว์ต่างๆ มากมาย แล้วก็ใครที่ชื่นชอบแบบสัตว์แปลกประหลาดนะคะ ที่นี่ก็มีด้วยเพราะว่าเป็น Exotic Zoo ด้วย หรือใครที่อยากจะประชุมหาที่ประชุมอยู่หาไม่เจอที่ไหนดีนะคะ นี่เลยเขามี working space นะคะ ให้ได้เช่า แล้วก็ประชุมงานได้ตลอดทั้งวันค่ะ แล้ววันนี้ก็เต็มอิ่มมากๆจริงๆค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆ คนคงประทับใจเหมือนต้นอ้อนะคะ วันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้วนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ในรายการ The Destination ทาง TNN ช่อง 16 ค่ะต้นอ้อลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
The Destination.